วันนี้เมนูแนะนําจะเป็นเขียวนไก่นะครับยอดมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเราจะเอาไก่มาหั่นนะฮะเป็นชิ้นๆแล้วก็นี่คือยอดมะพร้าวอ่อนยอหั่นเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการทําเราทำเป็นยังไงนะครับเราจะหั่นไก่นะครับลอกกระดูกก่อนแต่เราไม่ใสดกระดูกครับส่วนกระดูกนั้นเดี๋ยวเราไปทอดเล่นๆกันพี่รับประมาณพอดีครั้งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ไก่เราในน้ำตาลทิก่อน เดี๋ยวดูวิธีการหมักแมงกะทินะครับว่าเราจะทำยัางไงนะครับอโอเคปดูสิเห็นไเมครับเห็นไหมครับไก่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเรามาใส่กะทิไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อหมักผมจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะครับเพราะว่าไก่เราจะได้รสชาติแบบเค็มๆหน่อยก่อนที่จะนำไปต้มนะครับทุกได้ที่แล้วแช่ไว้สัก15นาที โอเคครับเ,เจนที่เตานะครับว่าเราจะทำกันยังไงบ้างครับผมเรา,เราจะกระทีมาเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับใช้ไฟน้อยแรงหน่อยกระเจะไมพอมันเริ่มแตกมันแล้วเราถึงจะใส่ขี่เขียววางไปนะครับไปเดี๋ยวพอให้มันมออกก่อนที่เราจะลงไก่นะครับเดีนะ๋ยวมาดูวิธีการทำกันับ เราเริ่มออกเสียงนะครับ <c oughs> ล้วคนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อกะทิมันจะได้ไม่ติดก้นออกคนจนกวังมันจะออกมาเป็นแตกมาเลยนะครับมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ในหัวกะทิจรงเดียนะครับหางกะทินี้ใช้ไหมเดีย๋ยวมาเติมมาทีหลังนะครับอตอนที่ไก่เราเริ่มต้มได้สักพักแล้วนะครับ ที่ของเราเริ่มแตกไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ใส่ผี่เขียวเราลงไปได้เลยนะครับีเส้นไหนดีว้างแค่กะทิต้มออยเลือดก็หอมแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับตอนที่เราส่งเสียงคำรามมานะครับพร้อมที่เราจะได้ใส่พี่เขียวอันนั้นลงไปแล้วใส่ลงไปเลยนะครับ อ๋อไปหน่อยดิ๋วกะทิไหมไตมัแนแรงมากอืมทั่ไม่หมดเลยเดีวเราก็ผัดพี่เฉียวหวานของเรากับกะทินะให้เข้ากันก่อนนี้เราจะเอาไขงเราต้มนะครับคนบ่อยๆนะครับมันจะได้ไม่ติดต้นหมอ้อแล้วก็พี่เฉียวหวามันจะได้ไม่ออกสลเมื่อสระดนไฟ เราเล่งไฟหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้พอใส่เครื่องเคียวร้อนลงไปแล้วเนี่ยมันจะได้หอมๆเร็วๆก่อที่จะใส่ไก่ เลยครับหม้อตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเป็นการทำกับข้าวหม้อนี้เป็นหม้อแรกหอมเลยหอมฉุยหอมฉุยจะเป็นหอมหอมเหมือนกันถ้าอย่างไรทีนะครับสำหรับพี่เสี่ยวหวังงเราเราก็เริ่มใส่ไก่เราไ,ได้เลยครับนี้เป็นมอที่ต่อรับเดีวเราควบสักพักกุ้งก่อนสักกุ้งก่อนก่อน,อนอที่เราจะ ปรุงรสนะครับตุต้มนวดก็มีแค่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแค่นี้ครับเพราะเขียวหวานมันมีรสชาติข้นตัวอ๋อ,อแล้วไก่เราหมักน้ำปาลาด้วยโอเค,อเค,อเคก็รอไก่มันใกล้จะสุก่อนแล้วก็ตุ้มนวดนะครับสีเขียวหวาดูสวยมากนะครับเขียวหวานพี่แกงซื้อจากตลาดดีอยู่เช่นะครับ10บาทเองได้เยอะแยะเลยแต่เป็รือเปล่าเดีย๋ยวลองชิมน,นะครับเพื่อจะได้ปรุงรสชาติ แสงอ่อนดีกว่าครับเร,เร่าเดียวต้องถุงนะครับครับหนึ่งเราจะใส่น้ำตาลปี๊ดลงไปก่อนไม่ตมอ,อาไม่หวานเดินใส่น้มาิมเลยนะครับเราจะน้ำตาลปี๊บของเราะลยน้ำตาลนี่ ใส่เยอะหน่อยรสหวานต้องออกหวานเค็มเปมรี้วก็สองช้อนทับบีแล้วถ้าไม่เค็มไปเ่เติมนนะครับแล้วก็ต้มไปๆสักห้านาทีจนเนื้อไก่เราเริ่มนิ่มนักกินง่ายแล้วถึงข้ามาเติมอาหารทีลงวไวห,หน่อยหนึ่งนะครับส่วน ยอดมะพร้าวกับมะเขือเทศมะพร้งรอมันไก่ได้ที่แล้วค่อยใส่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะเละไปหมดโอเคครับเดี๋ยวดูตอนที่มันพร้อมเติมหางกะทิทีนะครับ ก็เกือบได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หางาทิบเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมันไปหน่อยเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อไก่ก่อนนะครับว่าได้ที่สำหรับถานหรือยังเราชิมรสชาตด้วยนะครับตดูนี้วน่าะเราถ่าได้ครับรสอะไรครับครับขมเป็นแรงนี้ครับเราต้องใส่บ้านตั้งนะครับไม่ยอมทอดที่เราใส่ไปเนี่ย เราเติมทางกระเทียมไปไหนบ้างใส่ไ,ไว้สองช้อนนี่เลยครับเพราะว่าตัวน้ำมันจะได้ไม่ค้นมากจะเปลี่ยนไปหนึ่งสามช้อนเลยครับขอนี้นะครับก็น่าจะกินได้ไหลายวันหรือซึ่งไปหมดนะครับเล่นไปเลยให้มันเดือดแต่ให้ดีถ้าคนไม่ไหวนะครับมันจะได้ไม่ไ่อยข้นน้อเราะดราจะไปแหลงนะครับ เสร็จพอเดี๋ยวได้ที่แล้วเราใส่ผสมผงลงไปก่อนต้องหมี่ก็5-4ขวดนะครับเพราะว่ามันวัสดุดินจะได้ไม่เล็มากแล้วก็ตามด้วยเจ้ามะพออร้าวใส่ห,หมดเลยครับชอบหินตามด้วยทีแ่แดงที่เราหัา่นไปแล้วก็คนสักพักหนึ่งส่วนราคานี่เราจะใส่ตอนที่ไป,ไปิดไฟรับสักเที่ยนะครับต้องไม่ต้มมากเดีมันจะไม่ออกต้องมีสมักมาสัก5นาทีนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเป็นไงนะครับ เนึที่เราบอยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าเป็นไงบ้างโอ้น่ากินมากมตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ใบโหระพาของเราลงไปนะครับปิดฝาหม้อหม้อต้มนานนะครับปิดไฟเลยกินแล้วเราเดี๋ยวเปิดดูนะครับตอนที่เราจะเสิร์ฟว่า ยังงไนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟโอ้สีสวยดูเลย,ยครับเมื่อ <c oughs> จะได้ไชิมรสชาติกันนะครับว่าเปไน็นยังไงเราไม่ต้องการให้หัวรำพันเราเหี่ยวมากนะครับเพราะว่ามังกิกงหัวรำพันโดนความร้อนมันก็ ก,กินได้ไหลายมื้อจนไปลมดนะครับถ้าชอบก็กินได้หมดไลยแล้วมีสอจน์แบบนี้แล้วลทำแจกและทำเยอะเกินเอาไก,ก่เราใช้โลนะครับโลหนึ่งก็งแค่เจ็ดสิบบาทเอง ที่ร้อยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้มือผมโปก๊ปกเลยลว่ะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับใจร้อนแล้วไม่ต้องรอี่โต๊ะผมทำไข่เกี่ยวปลอกด้วยหน้ามือนี่ให้กินเยอะอืมย่างร้อนเลยครับอืม เมนูที่เหมือนยากนะครับแต่ทำง่ายเลยเจ๋เจ๋อเยหน่อยมากขอตัวกาินกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทํางานด้วยนะครับพบกันในอีพีต่อไปนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรสวัสดีครับ